ครับ สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับ channel คนขายSony นะครับผม เอ่อตัวนี้ไซส์ใหญ่นะ ไซส์ขนาด หกสิบห้า นิ้วรุ่นท็อปสุดเลย รุ่นท็อปสุดก่อนที่จะเป็น โอ แอล อี ดี เป็น Full Array แอล อี ดี ชื่อรุ่นว่า หกสิบห้า เอ็กซ์ เก้าสิบ เค นะครับ อ่าซีรีส์ เอ็กซ์ เก้าสิบ เพิ่งมาที่ผมรุ่น หกสิบห้า ก่อนเลยนะ รุ่น ห้าสิบห้า ยังไม่เข้านะ ตอนนี้รุ่น หกสิบห้า เป็นรุ่นท็อปสุด เป็นรุ่นที่ขายดีมากปีที่แล้วนะ เป็น Full Array หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาทำการ unbox แกะกล่องดูว่าข้างในมีหน้าตาสวยแบบไหน มีอะไรเพิ่มบ้างเปลี่ยนบ้างนะครับ หน้าตาแบบไหนนะ โอเค ลุยกันเลย นี่เลย หกห้า เอ็กซ์ เก้าสิบ เค Bravia Full Array แอล อี ดี ก็เหมือนเดิม เปิดเครื่องมา เปิด guide setup อ่านนะครับ ห้ามกดจอ ห้ามเหยียบ อันนี้ก็บอกสเปคคร่าวๆ เอ็กซ์ อาร์ Cognitive แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ Luminous แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ Contrast Booster นะครับ นี่ก็ packaging มัน ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย สินค้ามันจะเป็นกล่องออกอ่อนสีน้ำตาลอ่อนๆอย่างนี้หมดเลยนะ นี่ หกสิบห้า เอ็กซ์ เก้าสิบ เค เปิดตัวราคากันมาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ นี่ โอเค เดี๋ยวมาประกอบขาให้ดูนะ อ๋อ เดี๋ยวตัวนี้ผมว่าผมต้องแขวน เดี๋ยวเดี๋ยวบอกวิธีการประกอบประกอบขาให้นั่นแหละ อ่า ลูกค้าก็ตัดสายนี้เลยนะ ตัดสายนี้ออกเลย นี่ โอเคด้านหน้า แล้วเดี๋ยวเอาไปเปิดด้านหลังมา นี่เปิดมา วับ วับ setup guide นะคู่มือแล้วก็ฐานรีโมทอยู่ในนี้ ขา ประกอบมาให้เรียบร้อยนะครับ ขาสั้นอีกข้างหนึ่ง นี่คือเปิดมาเจอสามสี่อย่างนี้อยู่ในกล่อง ครับผมนี่ก็เป็นส่วนที่อุปกรณ์ที่มาในกล่องนะ ก็จะเป็น ขาซ้ายขวา แล้วก็รีโมทรุ่นใหม่ รีโมทรุ่นใหม่ได้มาสองอันนะ เป็นรีโมททีวีดิจิตอลหนึ่งอันแล้วก็ปลั๊ก เอ ซี แล้วก็รีโมทไว้ Google Assistant เป็นอ่ารีโมทไว้ไว้ search นะ แล้วก็คู่มือ แล้วก็ถ่านสองชุดแล้วก็ไอ้เขียวๆนี้เป็นปุ๊กไว้สำหรับขาแขวนนะ นี่ก็อุปกรณ์เสริมหรืออุปกรณ์ที่มาในกล่อง ก็มีแค่นี้ การประกอบขาก็ให้สังเกตหมายเลขที่อยู่ที่ตัวเครื่องนะ มันจะมี เอส บี หนึ่ง เอส บี สอง เอส บี หนึ่ง ก็จะอยู่ด้านซ้าย เอส บี สอง อยู่ด้านขวา ตัวนี้มันจะประกอบมาให้แล้วแค่ขันน็อต เสียบเข้าไปเลยไม่ต้องขันอะไรมันจะล็อกเองอัตโนมัติมันสามารถปรับขาได้สองระดับนะมันจะมีปรับได้สองระดับสูงก็ได้เตี้ยก็ได้ แต่เปิดหน้าร้านเดี๋ยวตัวนี้ผมจะต้องเอาไปแขวนก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดขาประกอบให้ดูนะ ง่ายๆฮะง่ายๆคู่มืออ่านไกด์คู่มือก็น่าจะน่าจะได้เลยฮะ ครับก็สำหรับเต้าเอาไปแขวนเนี่ยมันก็จะมีชุดขาแขวนมา ชุดขาแขวนเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นต้องซื้อเพิ่มต้องคุยกับหน้าร้านที่เราซื้อทีวีเอาเองนะครับ แล้วเราก็แกะเอาน็อตไอ้ปุ๊กเหล็กสีน้ำเงินนี้สีเงินเนี้ยสี่ตัว แล้วเราก็คลายน็อต ที่อยู่ติดกับทีวีเนี่ยออกก่อน เนี่ยแล้วเราก็เอาไอ้ ปุ๊กเหล็กที่ให้มากับทีวีที่อยู่ในถุงคู่มือเนี่ยขันเข้าไปก่อน มันเป็นตัวหนุน การคว่ำทีวีเนี่ยเป็นการแนะนำมาจาก factory เลยนะโรงงานก็แนะนำว่ามันมีกันรอยมาให้อยู่แล้ว ยังไงเราคว่ำได้ไม่จอไม่ต้องห่วงเรื่องจอจอไม่เป็นรอยแน่นอนครับ บางคนลูกค้าก็เป็นห่วงว่ามาคว่ำจอเขาหรือว่ามาคว่ำจอแล้วกลัวจอเป็นรอยจอไม่เป็นรอยครับมันจะมีกันรอยมาให้อยู่แล้ว และนี่คือวิธีวิธีที่ถูกต้องนะฮะควรจะคว่ำจอ เอาแค่พอตึงมือนะครับไม่ต้องไม่ต้องแน่นมากไม่ต้องใช้สว่านใช้แค่มือหมุนเนี่ยฮะ อ่าแค่นี้ก็อยู่แล้ว นี่ พุกสี่รูเนี่ยฮะ ส่วนเรื่องแขวนเนี่ยใครทำเป็นก็ง่ายๆครับแต่ใครไม่เป็นก็ลองคุยกันหน้าร้านดูแล้วกันนะครับ เนี่ยมันเป็นซื้อเป็นชุดมาอยู่แล้วเจาะสว่านสี่รูที่ผนังก็แค่นั้นเองครับง่ายๆแต่ว่าถ้าใครไม่เป็นจริงๆก็ต้องจ้างจ้างต้องคุยกันหน้าร้านเอาเองนะครับ เนี่ยเอาขันแค่พอตรงมือไม่ต้องใช้สว่านก็ได้แล้วครับมันแน่นแล้ว นี่ สองข้างเหมือนกันนะ วัดระดับน้ำวัดอ่าอะไรก็คือช่างก็รู้ฮะถ้าเราหรือเราเป็นช่างเนี่ยก็มันจะมีข้อมูลเรื่องความรู้ช่าง basic basic เลยครับ อ่านี่สำหรับขาแขวน อันนี้ก็เป็นเพจเป็นเพจที่ติดไว้กับผนังเนี่ยฮะยึดน็อต สี่ห้ารูถ้าเป็นปูนก็สี่ห้ารูก็อยู่แล้วครับเนี่ยง่ายๆแล้วก็ยกไอทีวีตัวนั้นมาเกี่ยวกันตรงนี้มันจะเป็นร่องอยู่นี่ มาเกี่ยวมันจะเป็นตะขอเกี่ยว เกี่ยวไว้ได้เลยฮะโอ้ยขาแขวนไม่ต้องห่วงนะขาแขวนรับได้เป็นร้อยโลเลยฮะ เนี่ยแล้วเราก็ยกมาเกี่ยวกัน นี่ยกมาเกี่ยว จะมีร่องเกี่ยวอยู่แล้ว
ลงหรือยังลงแล้วแต่ไม่ลงคือลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
นี่แค่นี้เองนะ ง่ายๆสำหรับขาแขวนการแขวนทีวีก็ไม่ยากครับนี่
กลางหรือยัง
เนี่ยเราก็ค่อยเอาไอ้กันรอยหน้าไอ้กระดาษนี้ออก โอเคเปิดเครื่องมาก็จะเจอ language เลยนะ ภาษา ก็เลือกภาษาโดยการกดดาวลงมาเยอะๆเลย เกือบสุดเลย แล้วก็เลื่อนขึ้นนิดหน่อย ก็จะเจอภาษาไทย แล้วก็เลือกประเทศไทย ตั้งค่าทีวีพื้นฐาน แล้วก็อินเทอร์เน็ตข้ามไปก่อน แล้วก็ยอมรับ มันก็จะขึ้นกราฟิกที่เป็น Bravia Sony ขึ้นมา อ่า ตัวนี้รับชม แล้วก็นโยบายความเป็นส่วนตัวให้กดดาวลงมาเยอะๆเลย แล้วก็เลือกทั้งหมด แล้วก็ต่อไป แล้วก็ มาประหยัดพลังงานให้ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็จูนทีวียังไม่จูนข้ามไปก่อน แล้วก็เครื่องเสียงก็ยังไม่ต่อมาต่อแล้วกันผมต่อเลยตอนนี้เพิ่มต่ออยู่ เสร็จสิ้น ตัดไป แล้วก็ตอนนี้ผมแขวนผนังอยู่ เคยอธิบายไปแล้วนะครับไอ้เรื่องของตั้งโต๊ะแขวนผนังมันต่างแค่เรื่องของระบบเสียงเป็นแนวเสียงเฉยๆ เสร็จสิ้น โอเคเราก็จะได้หน้า home เมื่อเซตค่าทีวีเสร็จเรียบร้อยเราจะได้หน้า home Google ที วี หน้าแรกเข้ามานะครับ นี่คือหน้า home Google ที วี หน้าแรก ตอนที่ยังไม่ได้ใส่อีเมลนะ นี่คือตอนที่ยังไม่ได้ใส่อีเมล ก็เรื่องของการใส่อีเมลยังไงผมลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับอีกคลิปหนึ่งก็ไปไล่ดูกันได้นะครับชื่อว่าการตั้งค่า Gmail นะครับ ให้ไปที่นั่นนะให้ไปที่ตรงนั้น ตั้งค่า Google นะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาเปิดภาพให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเค โอ้ภาพสวยมากเลย contrast ดีมากเลยตัวนี้ที่ โอ้ โดย contrast มันก็เรียกว่า contrast booster สิบนะที่เพิ่มมาโอ้ภาพ bright ขึ้นมามากเลยอะ สว่างขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกกันแล้วการดู ภาพจากในรีวิวที่ผ่านการถ่ายผ่านมือถือเนี่ยมันไม่ค่อยได้อะไรนะครับมันเปรียบเทียบไม่ค่อยได้ มันเป็นแค่ พื้นฐานในการตัดสินใจเฉยๆต้องมาดูหน้าร้านจริงๆต้องมาดูหน้าร้านด้วยตาตัวเองนะครับภาพสวยมาก สีมัน bright ขึ้นกว่ารุ่นปีที่แล้วรุ่นรุ่น J เป็น contrast booster สิบนะดีขึ้น มันเทียบเท่าซีรีส์ เก้าสิบห้า J ปีที่แล้วครับสเปคมัน เนี่ยจะมาเห็นด้วยสายตาหน้าร้านนะภาพมันคมมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปพูดถึงสเปคคร่าวๆของมันกัน ตอนนี้รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า หกสิบห้า เอ็กซ์ เก้าสิบ เค นะครับ เป็นสินค้าใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่งมาเลย เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ ประกอบไปด้วยสเปคก็คือ ซี พี ยู เอ็กซ์ อาร์ Cognitive เป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ของ Sony เลยนะครับ เป็น ซี พี ยู ที่เป็นตัวเก่งที่ให้ความชัดลึก ความชัดตื้น และ contrast ที่ดีนะครับ มันจะประกอบไปด้วย เอ็กซ์ อาร์ Luminous Pro นะครับ เป็นตัว ซี พี ยู ในเรื่องของการประมวลในการไล่เฉดสีให้สีมันได้สมจริงและไล่เฉดสีได้กว้างขึ้นนะครับ และมาพร้อมกันอีกกับตัว เอ็กซ์ อาร์ Contrast Booster สิบ นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วขึ้นว่า Booster สิบ นะครับ มันจะได้เรื่องของอ่าให้ความสมจริงของภาพที่สมจริงและสดใสธรรมชาติ และให้ contrast ที่มีความชัดลึกได้ดีนะครับ และไล่ bright ได้ดีขึ้นนะครับ และมาพร้อมกับ เอ็กซ์ อาร์ Motion Clarity นะครับ เป็นตัวช่วยเรื่องของภาพเคลื่อนไหวนะฮะ ให้ภาพ smooth สวยเป็นธรรมชาติ และก็ลดอาการเบลอของภาพได้ดีนะครับ มาพร้อม เอ็กซ์ อาร์ Sound Acoustic Multi Audio นะครับ ก็จะมีตำแหน่งลำโพงมาให้ สี่ จุดนะครับ ก็จะให้เสียงที่โอบล้อมเราเป็น สาม มิตินะครับ และแน่นอนมาพร้อม Google ที วี เป็นทีวีที่สามารถดาวน์โหลดแอปสั่งด้วยเสียงได้ ติดตั้งแอปได้ ประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับครับผมสำหรับรุ่น หกสิบห้า เอ็กซ์ เก้าสิบ เค นะครับ เปิดราคากันมาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ก็ยังไงลูกค้าสามารถคอมเมนต์ถามโปรโมชั่นถามสเปคเพิ่มเติมได้จากใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับการ unbox คลิปนี้เป็นการ unbox ทีวีรุ่นใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง หกสิบห้า เอ็กซ์ เก้าสิบ เค นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับ channel เล็กๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ